สมัครสมาชิกช่องเพื่อรับสติกเกอร์ข้างชื่อสุดเท่ที่ไม่เหมือนใครไปเลย สมัครเข้ามากันเยอะๆนะครับขอบคุณครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิป นี่ไงเห็นเหยื่อแล้วท่านผู้ชมนี่อยู่ด้านนี้ โอเคเราเป็นนักฆ่าที่ดีเราต้องใส่หัวดอกเดียวเน้นๆป๊าบเรียบร้อยนะครับผมนะเฮ้ยเป้าหมายอยู่ตรงนี้ดีกว่าเราสามารถขี่รถชนได้เลยปะ ขี่รถชนได้อุ้ยเรียบร้อยนะครับผมโดยไม่ต้องแบบ ไม่ต้องฆ่าเลยนะขี่รถชนเอาเฉยๆนะ นี่ท่านผู้ชมเจอแล้วท่านผู้ชม คนนี้แน่เลย นี่เรียบร้อยภารกิจเสร็จแล้วโอ้โหไม่ตามหามันตั้งนานไอ้นั่นใส่หมวกด้วยไม่ใช่ใส่หมวกดิหน้าตาเป็นแบบไหนนะ หัวม่วงนี่แว่นดำเสื้อเขียวโอเค เราต้องจัดการมันให้ได้นะ สวัสดีครับผมวันนี้อยู่ในช่อง Toner nine นะครับผมวันนี้อยู่ในเกม Roblox โหมด City Life นะครับผมนะอาชีพโจรมัน update อีกแล้วนะท่านผู้ชม <laughs> มัน update มี hitman เข้ามานะครับผมก็คือนักฆ่านะครับผมมันจะมีภารกิจให้เราทำนะภารกิจใหม่นะก็แบบเราสามารถไปจุดไฟเผาได้นะครับผมจะเป็นภารกิจแบบจุดไฟเผาให้เมืองมันป่วนไงให้พวกอาชีพนักดับเพลิงไปดับเงี้ย ก็จะประมาณนั้นแล้วก็มีภารกิจรับจ้างฆ่าคนนะครับผมนะก็น่าสนใจกันเลยเดียวแล้วก็มีภารกิจขโมยรถนะครับผมนะโอเคเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะครับผมโอเคนะครับผมก่อนรับชมก็ฝากกดไลค์คนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมโอเคไปรับชมให้สนุกกันเลย ถูกใจสายคนเล่นโจรเลยทีเดียว <laughs> มานะครับผมอาชีพโจรของเราเดี๋ยวเราจะแต่งตัวใหม่ไป เราก็มาตรงที่เสื้อผ้านะของผมมันแปลไทยมันจะมั่วๆหน่อยนะเว้ย <laughs> แต่งตัวแบบไหนดีวะเราเป็นโจรที่ดีเราต้องแต่งให้เหมือนตำรวจ <laughs> โอเคมาเราเนี่ยต้องแต่งแบบนี้เท่ ตำรวจตาหายไปไหนนี่ <laughs> ตอนนี้ผมซื้ออาวุธอะไรได้ใหม่ปะวะเดี๋ยวผมซื้อปืนได้ปะลูกซองไม่ชอบเลยปะ มีแต่ปืนแพงๆเว้ย มาเราเป็นโจร แต่เราแต่งเป็นตำรวจนะ โอเคนะครับผมเราก็ดูภารกิจใหม่เราก็กดมาตรงแผนที่นะโอเคแล้วก็ มาเลือกเลยนี่เนี่ยเรากดมากิจกรรมพิเศษนะอันสองอันเนี้ยโอเค มันจะมีอะไรให้เราทำบ้างนะครับผมเราก็ต้องกดไปตรงนี้ปรับแล้วมันก็จะพาเราไปของผมแปลไทยจะมั่วๆหน่อยนะเว้ย โอเคแล้วก็ไปอันนี้เป็นภารกิจที่เราต้อง ไปเผานะครับผมไปเผาที่ มันให้ชี้ไปเมื่อกี้นี่ ไปก่อจลาจล โอเคมาขับรถไปเลยเราเป็นโจรสายเถื่อนขี่ชนมั่วอยู่แล้ว ตอนนี้เมืองก็เป็นเมืองที่วุ่นวายเลยนะครับผมนะแบบนี้ <laughs> โอ้เฮ้ยมีเพื่อนโจรเราอยู่นี่นี่หว่าโอเคอันนี้เขามาทำ quest ช่วยเหลือตัวประกันเลยเปล่า เราก็มาจุดไฟเผาสถานที่นี้นะครับผมนะเนี่ยเราต้องทำให้เสร็จ เนี่ยเห็นไหมมันจะเป็นโลโก้รูปไฟเราต้องเผาให้หมดประมาณนั้น ถ้าเราเผาหมดเราก็จะผ่านภารกิจโอเค โอ้ตำรวจเพียบเลยว่ะ เดี๋ยวผมเหลืออีก2จุดหรือเปล่าที่ผมยังไม่เผาเฮ้ยใจเย็นมีตำรวจด้วยท่านผู้ชม แต่มันไม่รู้ว่าเราเป็นโจรไงเพราะเราแต่งตัวเหมือนตำรวจ <laughs> เห็นไหมเนียนไปกับตำรวจยัดเข้แล้วก็ทำภารกิจสำเร็จนะเฮ้ยมันรู้แล้วท่านผู้ชมโอ้ยสายกันไปแล้วมันรู้แล้วว่าผมเป็นโจร เฮ้ย เวรกรรมตายเลยเมื่อกี้แต่ทำ quest เสร็จอยู่นะ <laughs> โอเคเราเอารถมาใหม่นะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูภารกิจของเรานะครับผมแล้วคลิกมาอันที่3นี่นะภารกิจนะครับผม ก็ต้องกดยอมรับเลยนะครับผมมีภารกิจขโมยรถนะกับภารกิจฆ่าคนนะครับผมนี่นะครับผมเราก็ต้องไปตามหา แต่ภารกิจฆ่านี่เราต้องไปตามหาเป้าหมายเองนะเว้ย คลิปนี้ไม่ได้สนับสนุนการใช้ความรุนแรงนะครับผมนะเพื่อความสนุกและความบันเทิงในเกมเท่านั้นนี่เราก็ต้องไปตามหาคนหน้าตาแบบนี้สมมุติว่าถ้าเราจะไปฆ่าเขาประมาณนั้น มาก่อนอื่นเราทำภารกิจนี้ก่อนดีกว่า ไปขโมยรถนะครับผมนะ เอาแล้วมันไม่ชี้ไปอ่ะ โอเคเราไปทำภารกิจขโมยรถก่อนนะครับผม เราค่อยไปทำภารกิจฆ่าคน นะครับผมนั่นเราเป็นนักฆ่า โอเคภารกิจขโมยรถนะครับผมนะจัดไปขโมยรถมึงยังทำแบบนี้อีกเหรอ <laughs> โอเคแล้วก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะเว้ย อู้ อู้ อู้ขโมยรถทำไมไม่ขโมยรถดีๆวะ ทำไมรถมันมีล้อเดียวเว้ย ภารกิจขโมยรถอะไรขโมยรถล้อเดียวเงี้ยเหรอตายอันนี้เราต้องขับไปที่บ้านเรานะเว้ย คือกูต้องขับรถล้อเดียวไปที่บ้านเราใช่ไหมไปที่บ้านผมบ้านเราไม่ใช่บ้านผม ไม่ใช่รถล้อเดียวหรือรถ3ล้อ ฮะ เอ้ามันขับไปไม่ได้อ่ะเฮ้ยทำไงอ่ะ ผมต้องได้มาขโมยรถใหม่นะเมื่อกี้ไปขโมยรถ3ล้อเลยเว้ยแล้วก็อะไรนะ แล้วก็รถบัสนะวิ่งไม่ได้ทำมาทำไมวะ มาแล้วก็เอารถไปส่งเอาไปเก็บไว้ที่บ้านเรานะครับผมมันจะชี้ทางบอกไปแบบนี้เฮ้ยเราเป็นโจรที่ดีเราต้อง ขโมยรถมาไว้ใช้งานเอง <laughs> โอเคขโมยรถเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ โอเคนะครับผมเดี๋ยวมาไปต่อกันเลยนะครับผมกับภารกิจต่อไปเป็น นะครับผมเป้าหมายของเรานะครับผมเราไป กำจัดคนนี้นะครับผมนะคนหน้าตาแบบนี้ <laughs> โอ้เราต้องมาฆ่าคนใช่ไหมเนี่ย โอเคมาเดี๋ยวเราเอารถของเรามาเลยนะ จัดไปนะครับผมอยู่ไหนวะ อันนี้เราต้องขี่รถหาเองนะมันจะไม่มีลูกศรชี้ให้เรานะเว้ย โอเคมาเรามาขี่หาเหยื่อของเราดีกว่านะ หมามันอยู่ไหนเอ่ยแล้วก็ต้องขี่ไปเรื่อยๆแล้วเป็นนักฆ่า ใช่คนนี้ปะไม่มีมันจะมีจุดสีแดงๆนะเว้ยถ้าเราเห็น คนนั้นน่ะที่เป็นเหยื่อของเรานะครับผมเราจำหน้าตาไว้ให้ดีมันจะมีจุดสีแดงๆประกายอยู่รอบตัวนะครับผมนะ นี่ไงเห็นเหยื่อแล้วท่านผู้ชมนี่อยู่ด้านนี้ โอเคเราเป็นนักฆ่าที่ดีเราต้องใส่หัวดอกเดียวเน้นๆป๊าบเรียบร้อยนะครับผมนะภารกิจเสร็จสมบูรณ์นะครับผมนะแบบฆ่าแบบยับยน เดี๋ยวแล้วก็มีภารกิจอะไรในขโมยรถเหรอเดี๋ยวเราไปเผาตรงนั้นอีกดีกว่าท่านผู้ชม ก็เรียกว่าอะไรนะ สร้างความวุ่นวายให้แบบให้นักดับเพลิงไง มาเราไปเผาต่อเลย แล้วก็จัดการจุดไฟอย่างเดียวนะใช่ไหมเราจุดไฟเราก็ได้จุดละ99นะ ก็เป็นการหาตังค์ได้อีกแบบหนึ่งในแบบนี้แล้วกันนะโอเค อันนี้คืออะไรนี่อ๋อ อะไรปล้นได้ด้วยไม่ปล้นนี่เราจะมาเผา ดูดิ เฮ้ยใครเปิดประตูอ่ะใจเย็นนะตำรวจ จะพึ่งมานะ โอเคเราทำ quest เสร็จยังวะ น่าจะเผาหมดทุกจุดแล้วหรือเปล่า ใช่ไหม ไม่เห็นเอ้าเห็นโลโก้ไฟอยู่ตรงที่หนึ่งอะตรงไหนตรงเนี้ย โอเคเรียบร้อยเราทำภารกิจ เผาเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ขี่หนีเลยครับผมแต่เราจะไม่ไปปล้นใน EP นี้เรา ทำภารกิจนี้ต่อดีกว่า รับจ้างฆ่าคนนะครับผมต้องไปจัดการคนนี้นะครับผม โอเค แล้วเราก็ขี่หาเป้าหมายเหมือนเดิมอยู่ไหนวะออกมาดิ เขาจะเดินอยู่แถวไหนวะท่านผู้ชมเราต้องหาให้ได้เลยเว้ย รู้สึกว่ามัน update มาจะมีประชากรในเมืองด้วยนะท่านผู้ชมเดี๋ยวขับรถชนประชากรเฮ้ยไม่เป็นไรตำรวจไม่เห็น อุ้ยนี่ตำรวจอยู่นี่นี่ตำรวจ โอเคแล้วก็มาหาเหยื่อแล้วต่อ มันจะเดินอยู่แถวไหนวะภารกิจนี้ก็ยากนิดหนึ่งนะใช่ไหมนั่นไงผมเห็นแล้ว เหยื่อของเรา คนไหนคนเสื้อแดงใช่ไหมไม่ใช่เสื้อม่วงเนาะ เฮ้ยตอนนี้เราจะมาฆ่าแต่ตำรวจเห็นเราทำไงอ่ะเอ้าภารกิจเสร็จเหรอ เอ้าเหยื่อมาเดินชนรถเราอ่ะ เอาภารกิจก็ผ่านแล้วแบบนี้เลยแต่ตอนนี้ตำรวจจะไล่ยิงเราท่านผู้ชมโอเคมันรู้แล้วว่าเราเป็นโจร มันรู้ว่าเราเป็นโจรท่านผู้ชมไม่ได้ว่ะเดี๋ยวมันหลบ ตำรวจอยู่ไหนอ่ะมานี่ดิตำรวจ ทำไมมันถึกจังวะ นี่โอ้เขาไป5แล้วนี่ ทำไมผมยิงเขาไม่ตายอ่ะมันยืนนิ่งทำไมเอาออกไปเลยเหรอ เอาตำรวจออกไปแล้วเมื่อกี้ โอเคตอนนี้ก็เช้าแล้วเราก็หา quest ทำต่อนะ นี่เราไป ทำภารกิจฆ่าคนกันดีกว่านะครับผม เราต้องไปกำจัดคนนี้นะผู้หญิงเสื้อสีชมพูนะโอเคเราขี่รถหาต่อเลย เราเป็นมือปืนรับจ้างเฮ้ยเป้าหมายอยู่ตรงนี้ดีกว่าเราสามารถขี่รถชนได้เลยปะ ขี่รถชนได้อุ้ยเรียบร้อยนะครับผมโดยไม่ต้องแบบ ไม่ต้องฆ่าเลยนะขี่รถชนเอาเฉยๆนะ โอเค เฮ้ยอันนี้นักดับเพลิงดีป่ะ โอเคเราจะทำภารกิจเผาอีกว่าท่านผู้ชม <laughs> เดี๋ยวเราไปเผาต่อดีกว่าท่านผู้ชม เผาพิพิธภัณฑ์ว่าภารกิจเผาพิพิธภัณฑ์ เราด้านนอกก่อนเลยเผาตรงนี้นะครับผม จุดไฟไปเรื่อยๆ เอ้ยว่าไงพ่อหนุ่มเฮ้ยอันนี้เป็นโจรนี่ป่ะ เขาน่าจะมาขโมยนะครับผมมาขโมย ของอยู่พิพิธภัณฑ์นะโอเค โอเคนะครับผมผมเผาเสร็จเรียบร้อยตอนนี้มีตัวประกันอยู่นะครับผมตัวประกันไม่เกี่ยวกับเรานะ ตัวประกันตำรวจต้องมาช่วยเอา ไหนภารกิจฆ่าคนมีป่ะ ภารกิจจัดการพ่อหนุ่มหน้าหนวดคนนี้นะ จัดไป ใครเนี่ยมายิงเนี่ยโอเคเราหาพ่อหนุ่มหน้าหนวด นักฆ่ารับจ้างมาแล้ว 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 เมืองมันมีทางไหนวะเรายังไม่ได้ไปวะ ลองขี่หาแถวนี้ดิเผื่อมันเดินอยู่แถวนี้ เดี๋ยวบ้านนี้มีทหารคุ้มกันหรือยังไงเนี่ยอยู่ทางนี้ปะ ประชากรก็เยอะนะแต่มันอยู่ไหนหมดอ่ะพ่อหนุ่มหน้าหนวดไม่ใช่ คนที่เราจะไปฆ่าเขาไม่มีหนวดโอ้เขามีหนวดแต่เขาหัวล้านหัวโลนหัวโลน โอเคนะครับผมนะเรามาเลี้ยวทางนี้ดูดิ แทบจะพลิกแผ่นดินหาเฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วท่านผู้ชมใช่คนนี้ปะแต่ทำไมมันไม่มีจุดแดงๆอ่ะ ใช่ไหมไม่ใช่ดีหว่า แต่หน้าตามคล้ายๆกันอยู่นะ เอ้าไม่ใช่เหรอ มันต้องมีจุดแดงๆคนนี้ป่ะ ขี่ชนคนไปมั่วเลยตอนนี้อันนี้ไม่มี นี่ท่านผู้ชมเจอแล้วเจอแล้วท่านผู้ชม คนนี้แน่เลยนี่เรียบร้อยภารกิจเสร็จแล้วโอ้โหไม่ตามหามันตั้งนาน เวรกรรมโอเคเราทำภารกิจต่อไปกันเลยนะครับผมนะ โอเคไปฆ่าไอ้แว่นคนนี้นะครับผมนะแว่นเสื้อเขียวโอเค เราจะทำแต่ภารกิจฆ่าคนนะ <laughs> มันแน่นอนอุ้ยตำรวจเยอะตำรวจเยอะหนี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  อู้อู้อู้เราจะสับเลนไปดิอุ้ยตำรวจโดนตำรวจไล่โดนตำรวจไล่ใจเย็น เดี๋ยวเราหาพ่อหนุ่มเสื้อเขียวนะท่านผู้ชมนะภารกิจของเรา ต่อไปนะครับผมนี่คนนี้ใช่ไหมพ่อหนุ่มเสื้อเขียวนี่ไม่ใช่นี่หว่าคนละคน ไอ้นั่นใส่หมวกด้วยไม่ใช่ใส่หมวกดิหน้าตาเป็นแบบไหนนะ หัวม่วงนี่แว่นดำเสื้อเขียวโอเค เราต้องจัดการมันให้ได้นะ ตามภารกิจที่ได้รับมอบหมายมา คนนี้ปะไม่ใช่ เฮ้ยข้างหน้าข้างหน้าท่านผู้ชมเนี่ยคนนี้คนนี้โอเคจัดการมันเลยเราเป็นนักฆ่าเฮ้ยแต่ผมโดนตำรวจยิงตำรวจอยู่ไหน ตำรวจ จัดการตำรวจเรียบร้อยโอเค แต่กูก็แต่งเป็นตำรวจ <laughs> งงอะดิโอเครับ quest ต่อไปกันเลยนะครับผมเป็นฆ่าใครเดียวโอ้ฆ่า คนเสื้อส้มนะครับผมนะ นี่ไงข้างหน้านี่ใช่ป่ะ ใช่ไหมขี่รถชนเลยนี่อ้าวไม่ใช่นี่ว่ะ ลืมมันต้องมีจุดแดงๆนะผู้ชม โอเคเราขี่รถหา step เดิม แถวนี้เงียบจังว่าประชากรไปไหนหมดโอ้โหนี่อะไรเนี่ยยิงกลาดกันเลยทำไมมันโหดจังเลย นี่นักดับเพลิงลอดช่องเล็กๆไปก่อนฟับนี่ใช้แล้วไอ้นี่มันไล่ยิงใครเนี่ยมันเป็นโจรที่แบบ โอ้โหดูมันฆ่าประชากรมันเถื่อนเกิน มันอยู่ไหนวะ เฮ้ยใช่อันนี้ป่ะไม่ใช่เฮ้เสื้อส้ม อันนี้แน่ๆเลยท่านผู้ชมมีจุดแดงๆโอเค หัวแตกเรียบร้อยผ่านภารกิจ <laughs> มาไอ้ภารกิจนี้น่าสนใจอยู่นะมันให้เราหาเองเว้ย ต่อไปเป็นพ่อหนุ่มเสื้อแดงหน้าหนวดโอเคสีเสื้อสีเลือดหมูหน้าหนวดหนวดออกทองทองเทาๆหน่อย จัดไปนะผม เฮ้ยเดี๋ยวกูฆ่าไปเมื่อกี้กลับมาเดินได้เหรอกลับมาเดินในเอ้าเกิดใหม่เร็วจังวะ <laughs> จะไปเดินอยู่แถวแถวไหนเราสามารถขี่รถทะลุกันได้นะโคตรชอบเลย อยู่ไหนวะโอเคเราจะฆ่าเป็นคนสุดท้ายของวันนี้ ไม่เห็นเลยอ่ะ เสื้อสีเลือดหมูหน้าหนวด สวัสดีคุณตำรวจ ขี่รถผ่านตำรวจแบบชิวๆเลย แล้วมันเดินอยู่ไหนเนี่ยท่านผู้ชม หาตัวยากจังวะ อุ้ยเจอตำรวจอุ้ยตำรวจเพียบเลยใจเย็นถอยถอย โอ้โหแต่อันนี้ก็ตำรวจ สวยแล้วสวยแล้ว เฮ้ยท่านผู้ชมคนนี้ท่านผู้ชมเจอแล้ว โอเคเราจะฆ่าแบบแยบยลนะครับผม นี่เรียบร้อยภารกิจเราเสร็จแล้วโอ้โหเรียบร้อย <laughs> มาโอเคก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับภารกิจนักฆ่าของเรานะครับผมใส่กับตำรวจแป๊บนึงนี่ โอ้ยใจเย็นใจเย็นเพิ่ง นี่ยิงโอ้โหมันเวลเยอะนะผู้ชมผมยิงมันไม่ตาย มันเป็นตำรวจแบบอัปเกรดนี่โอเคยิงตำรวจไป2นาย โอ้โหโอ้โหใจเย็นใจเย็นจะตายแล้วจะตายแล้วนี่ โอเคนะครับผมวันนี้ก็ขอจบคลิปไปด้วยดีถ้าใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับผมก็ลองมาเล่นก็ได้นะครับผมเป็น อาชีพรับจ้างฆ่าคนนะ <laughs> แล้วก็ไปจุดไฟเผาด้วยโอเคมี2ภารกิจแล้วก็กิจกรรมพิเศษก็จุดไฟเผาแล้วก็มีภารกิจขโมยรถนะ กับภารกิจรับจ้างฆ่าคนนะประมาณนั้น โอเคนะครับผมคลิปนี้ไม่ได้สนับสนุนการ ทำความรุนแรงหรืออะไรไม่แต่อย่างใดนะครับผมเป็นแค่ความบันเทิงเพื่อความสนุกเท่านั้นนะครับผมในการเล่นเกมนะ โอเคนะครับผมถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับผมโอเคไปแล้วครับผมบ๊ายบาย ฆ่าคนต่อเราไปแล้วครับ ไปแล้ว